สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราก็จะมาเรียนกันเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ ประโยคเพื่อการสื่อสารมีอะไรบ้าง ค่ะ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่าประโยค ประโยคก็จะต้องประกอบไปด้วย ประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะในประโยคเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ประธานนี้ก็จะเป็นพวกคำนามนะคะคำนามแล้วก็คำสรรพนามนะคะ ประธานในประโยคจะต้องเป็นคำนามและคำสรรพนามนะคะ ประโยคในการสื่อสาร นักเรียนลองมาดูข้อความนี้ก่อนนะคะ ทากเป็นสัตว์อยู่ตามพื้นดินในป่าขอโทษค่ะ ในเขตป่าดิบชื้น ทากเป็นสัตว์อยู่ตามพื้นดินในเขตป่าดิบชื้น อันนี้ทากก็จะเป็นคำนามเพิ่มคำนามมา นกเล็กๆกลุ่มหนึ่งบินพลูออกมาอันนี้ก็เพิ่มคำกริยาบิน บินเป็นคำกริยา ขยายคำ เป็นคำขยายบินพลูบินพลูกันออกมาเลยบินต่างบินพร้อมกันออกมา เด็กๆหยิบกล้องส่องนก กล้องส่องนก กล้องเป็นคำนามคำว่าส่องนกเป็นขยายคำนามนะคะ จากข้อความนี้มีใจความที่สมบูรณ์ชัดเจน เพราะว่ามีคำนาม มีคำนามคำกริยาคำที่บอกว่าใครทำอะไรอยู่ในประโยคนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่มีความสมบูรณ์ เพราะมีครบเลย มีคำนามคำกริยา มี คำนามคำกริยา บอกว่าใครทำอะไรอยู่ในประโยค ประโยคที่จะมีใจความบอกได้ว่าใครทำอะไรอย่างไร อยู่ในประโยค เราก็จะเรียกว่าประโยคบอกเรื่องราวหรือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคที่จะบอกเนี่ยเราจะเรียกว่าประโยคบอกเรื่องราว หรือประโยคบอกเล่า อันนี้ก็จะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ก็จะมีใครทำอะไร อย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือประโยคบอกเล่า ต่อไปไปดูอีกประโยคนึงนะคะ หน้านี้ ประโยค อย่างเช่น เด็กๆไม่ควรรับขนมจากคนแปลกหน้า นักเรียนไม่ได้พูดเสียงดัง เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะคำที่เขาพิมพ์สีแตกต่าง ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ประโยคอย่างนี้ ก็จะเรียกว่าประโยคปฏิเสธนะคะ จะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ อยู่ในประโยค เขาก็จะเรียกว่าประโยคปฏิเสธนะคะNo no ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ no no นะคะ มาดูอีกชุดหนึ่งชุดที่3 ใครเดินเหยียบสัตว์ตัวเล็กๆอะไรอยู่ตามพื้นดินในป่าดิบชื้น ทำไมเด็กๆต้องใช้ผ้าพันขาให้แน่น ประโยคนะคะนี่ประโยคนะคะ ตัวอย่างก็เด็กๆไปช่วยกันปลูกป่าที่ไหน นกเงือกมีวิธีเลี้ยงลูกอ่อนอย่างไร เด็กๆเดินชมนกกันเมื่อไหร่เห็นไหมคะประโยคพวกนี้จะมีใคร ทำอะไรทำไมที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ นะคะประโยคนี้จะมีใครอะไรทำไมที่ไหนอย่างไรอันนี้เขาก็จะเรียกว่าประโยคคำถามนะคะประโยคคำถามประโยคคำถามเพื่อที่ต้องการคำตอบนะคะเป็นประโยคที่ถามเพื่อต้องการคำตอบนะคะ นี่คือประโยคคำถามจะมีใครอะไรทำไมที่ไหนอย่างไรถ้าเมื่อไหร่ แตกต่างกับประโยคอะไรเอ่ยนะคะที่บอกอะไรเอ่ยนักเรียนจะคิดว่ามันเป็นประโยคคำถามอันนั้นเขาเรียกว่าปริศนาคำทายนะคะ ต่อมามาดูชุดต่อมา ตัวอย่าง ข้าวฟ่างอยากจะเลี้ยงนก ฉันต้องการให้เธอไปทัศนศึกษากับเรา ในประโยคนี้อาจจะมีคำว่าอยาก ต้องการ ถ้าประโยคที่มีคำว่าอยากแล้วก็ต้องการ ก็จะเรียกว่าประโยคแสดงความต้องการนะคะอยากกินนู่นอยากกินนี่อยากไปโน่นอยากไปนี่ฉันต้องการอย่างนั้นฉันต้องการอย่างนี้ เขาก็จะเรียกว่าประโยคแสดงความต้องการต้องการที่จะกระทำหรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ มาดูประโยคต่อไป จงเชื่อฟังและปฏิบัติตาม อย่าส่งเสียงดัง ทุกคนต้องเงียบ ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง นี่ประโยคนี้จะมีคำว่าจง อย่า ต้องห้าม เน้นเสียงด้วยบางทีอาจจะออกแนวบังคับ เนื้อหาจะเป็นบังคับสั่งให้ทำจะมีคำว่าจงอย่าต้องห้าม เขาเรียกว่าประโยคคำสั่ง จงเชื่อฟัง จงทำแบบนั้นจงทำแบบนี้อะไรประมาณนี้อย่าเสียงดัง อย่าใส่รองเท้าขึ้นมาบนห้องเรียนอะไรประมาณนี้เป็นประโยคคำสั่งนะคะออกแนวบังคับเรามาดูอีกประโยคหนึ่งอันนี้คล้ายๆกับประโยคคำสั่งแต่ออกแนวเป็นแบบประโยคขอร้อง โปรด กรุณา ช่วย วาน ขอ อันนี้น้ำเสียงก็จะนุ่มนวลลงมาหน่อย แนวออกแนวว่าเชิญชวนให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง โปรดเงียบ แต่ถ้าบอกว่าอย่าส่งเสียงดัง มันจะออกแนวเป็นบังคับ แต่บอกว่าโปรดเงียบ กรุณาเดินเบาๆ อันนี้ก็จะออกแนวเป็นแบบขอร้อง ขอร้อง น้ำเสียงและการกระทำก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ บางประโยค อ้าว อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยคเพื่อการสื่อสาร ในป.3 เราก็จะมีประโยคบอกเล่า นะคะ ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคคำสั่ง แล้วก็ประโยคขอร้อง นะคะ เดี๋ยวมาดู แบบฝึกหัดที่ครูจะให้ทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้าที่150 150 ตรงนี้นะคะ นะคะ หน้านี้ 150 อ่านและเขียนประโยคลงในช่องว่าง ตามประเภทของประโยค มันก็จะมีกรุณาเข้าแถวตามลำดับเพื่อซื้ออาหาร นักเรียนต้องอ่านหนังสือทุกวัน ข้อ 3 นักท่องเที่ยวไม่ได้ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ข้อ 4 คุณตาปลูกต้นอะไร ข้อ 5 คุณครูฉันใจดีมาก ข้อ 6 พ่อแม่อยากให้ลูกเป็นเด็กดีนักเรียนเขาก็จะมีมาบอกว่าอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ นักเรียนก็ไปดู ใน 6 ข้อนี้อันไหนเป็นประโยคบอกเล่านะคะ อันไหนเป็นข้อไหนเป็นประโยคบอกเล่า ข้อไหนคะ ประโยคบอกเล่า1 2 3 4 5 6นักเรียนก็เอามาเขียน อันไหนนะ นี่ครูของฉันใจดีมากนักเรียนก็เขียน ครูของ ฉัน ใจดี มากนะคะ เหลืออีก 5 ข้อนักเรียนลองไปวิเคราะห์ดูว่าอันไหนจะควรจะเป็นประโยคอะไรนะคะ ต่อมามาดูตรงนี้ แต่งประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธ อย่างละ 5 ประโยค มี 5 ประโยคนะ 1 2 3 4นี่อย่างละ 5 ประโยคมีหน้าต่อมาด้วยนะคะนักเรียนดู ให้ประโยคบอกเล่านี่อันนี้ถือว่าเป็น1ข้อนะคะเนี่ย2อันนี้ก็3ประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่า1ประโยคก่อนแต่งประโยคบอกเล่า1ประโยคก่อนแต่งว่าอะไรดี ฉัน อ่าน หนัง สือ ทุกวันอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าสมมุติอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าฉันอ่านหนังสือทุกวัน นะคะถ้าเป็นประโยคปฏิเสธมันก็จะต้องมีคำว่าไม่ใช่ไหมคะไม่ไม่ได้ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นักเรียนก็เปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าฉัน ไม่ ได้ อ่าน หนังสือ นี่ เด็กๆคนไหนไม่อ่านหนังสือคะ ฉันไม่ได้อ่านหนังสือทุกวันแต่ฉันอ่านอาจจะอ่านเป็นบางวันอะไรประมาณนี้เอาประโยค ให้มันเป็นประโยคเดียวกันนะคะประโยคบอกเล่ากับปฏิเสธเล่าว่าอะไรและปฏิเสธว่าอะไรนะคะมีทั้งหมด5ข้อ5ข้อนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อ4อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อ5นะคะมาดูอีกข้อหนึ่งเหมือนกันค่ะแต่แต่งเป็นประโยคคำสั่งและก็ประโยคขอร้อง เป็นประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งก็จะต้องมีคำว่า จงอย่าต้องห้าม จะมีคำว่าจง อย่า ต้อง ห้าม จะมีคำนี้แต่ถ้าประโยคขอร้องจะมีคำว่าโปรด กรุณา ช่วยนะคะอะไรอีกวาน ขอนะคะ ประโยคขอร้องก็จะมีอันนี้ถ้าเป็นประโยคคำสั่งเราก็จะแต่งว่า อะไรดีคะ ห้ามเดินออกห้ามเดินลัดสนาม ห้ามเดิน ลัดสนาม รู้จักเดินลัดสนามไหมคะ ห้ามเดินผ่าไปในสนามอะสนามวอลเลย์สนามฟุตบอลอะไรประมาณนี้นะคะ ห้ามเดินลัดสนามอันนี้ออกแนวสั่งห้ามเดินลัดสนามแต่ถ้าเป็นขอร้องเราก็จะต้องขอร้องแบบนุ่มนวล กรุณา กรุณาอย่าเดิน ลัดสนามนะคะอะไรประมาณนี้ นี่นะคะอันนี้ก็5ประโยคเหมือนกัน1 2 3นะคะ 4 5นะคะวันนี้ภาษาไทยก็ นะคะประมาณมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยคนะคะประโยคเพื่อการสื่อสาร เดี๋ยวให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดหน้า100 150 ถึง 153 นะคะ วันนี้ภาษาไทยก็มีเพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกันในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ